เดินเซ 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 เดินเซ
วันนี้เรามารีวิว Toyota Vigo นะครับ ปี ศูนย์แปด
คิด
จดทะเบียนปี
ถึงเสมอ
ศูนย์เก้าเป็นสี่ ประตูนะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้า
ยังคง
เป็นตัว G นะครับ
รัก
ตัวท็อปสุด
เธอไม่เคยเปลี่ยนแปล
มีถุงลมนิรภัย สองใบนะครับ
ง ยังคงจำเรื่องราวทุกวินาทีที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝันยังคงคิดถึงทุกครั้งยามลืมตาขึ้นมาตื่นมาจากฝันแม้รู้ว่าคงไม่มีวัน
รถเดิมทั้งลำนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ
ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้งคราวนึกถึงเธอ
ยางสวยๆ ขับได้ยาวๆ ช่วงล่างแน่นนะครับ
เรารักปริมนะ
มาพร้อมกับเครื่องเสียงนะครับ หน้าจอ Pioneer ผมติดไว้ฟังเล่นนะครับ
รักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงจำ
เรามาดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับ
ทุกวินาทีที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝันฉันยังคงคิดถึงทุกครั้งยามลืมตาขึ้นมาตื่นมาจากฝันแม้รู้ว่าคงไม่มีวัน
สวยๆเลยนะครับ
ยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง
ตอนนี้ตั้งอยู่ สามแสนสองหมื่นสามพัน นะครับ ค่าใช้จ่ายออกรถ สองพัน บาท สำหรับบุคคลที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับ มีสลิปเงินเดือน รับเงินเดือนผ่านบัญชี อายุงานหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ ขอบคุณมากครับ